ต้องเข้าใจว่าเมืองไทยเนี่ยเขามีสิ่งที่เรียกว่า state capture หรือ regulatory capture ก็คือกลุ่มทุนเข้าไปมีอิทธิพลต่อนโยบาย
อืม อืม
เวียดนามวันนี้ขายเบนซินอยู่
ครับ
24 บาท ขายดีเซลอยู่
อือฮึ
23 บาท
อืม
ของเราเท่าไหร่ครับ 30 กว่าบาทหมด เวียดนามซื้อน้ำมันจากเราไปขายได้ลิตรละ 23-24 บาท ไทยขาย 30 กว่าเนี่ยแล้วบอกลดราคามา 1 บาทเนี่ยผมไม่ดีใจเลย รัฐบาลต้องกล้าหาญครับที่จะทำ เพราะงั้นรัฐวิสาหกิจมีไว้เพื่อดูดเงินประชาชนหรือ
ผลิตภัณฑ์หลากหลายมากมายที่สุภาพโอสถ กว่า 70 ปีและจะดูแลตลอดไป สุภาพโอสถ
ผมก็เคยพูดตั้งแต่รับตำแหน่งแล้วว่าท่านมาต้องปรับโครงสร้างที่ไม่เป็นธรรมนะ สุดท้ายก็เหมือนรัฐมนตรีทุกคนเลยครับ ไม่กล้าแตะบริษัทพลังงาน ง่ายๆเลย ค่าการกลั่นที่มันไม่เป็นธรรมที่มันสูงลิ่วเกินกว่าที่ควรจะเป็นเนี่ยมันก็ควรจะลดนะครับ อีกอันนึงคือค่าการตลาด ทุกวันนี้ 3 บาทกว่าหมดครับ ปล่อยปละละเลยกันมากเลย อาจารย์ทุกๆ 1 บาทที่เกินคือเงิน 36,000 ล้านบาทนั่นหมายความว่าค่าการตลาดเก็บเกินไป 50,000 ล้านนะ อันนี้ต้องบอกเลยว่าเก็บเกินไปกว่าที่เคยกำหนดไว้ในอดีตมาก ถามว่ารัฐมนตรีเคยพูดไหมเรื่องนี้ ไม่เคยพูด เพราะฉะนั้นผมย้ำอีกทีนะครับ ผมเชื่อว่ารัฐมนตรีจะไม่กล้าแตะผลประโยชน์ของกลุ่มทุนพลังงาน ทีนี้ผมอยากจะบอกว่าเวลาผมคอมเมนต์อย่างเงี้ย ท่านก็บอกว่าก็เขาอุตส่าห์ลดราคาน้ำมันให้ก็ดีแล้ว ผมจะให้ดูราคาน้ำมันประเทศเวียดนามผมเพิ่งทำราคามาเมื่อวานซืนนี้เอง
ครับ
เวียดนามวันนี้ขายเบนซินอยู่
ครับ
24 บาท ขายดีเซลอยู่
อือฮึ
23 บาท
อืม
ของเราเท่าไหร่ครับ 30 กว่าบาทหมด เราไทยนะ ส่งไปขาย เวียดนาม ทั้งเบนซินและดีเซลนะ เราขายเบนซินแก๊สโซฮอล์ 32 บาทกว่า ขายดีเซล B7 31 บาทกว่า แล้วทำไมเวียดนามขายได้ 24 กับ 23 บาท ผมถามก่อน มันต่างกัน
อืม
6-7 บาทเนี่ย ไอ้นี่แหละคือปัญหาว่ามีกลุ่มทุนผูกขาดใช่หรือไม่ที่กินส่วนต่างเยอะเกินไป
อืม
ผมบอกมี2คน 1 รัฐบาลประชานิยมมากเกิน แจกเงินหมื่นแจกนู่นแจกนี่สุดท้ายก็มาเก็บที่ภาษีน้ำมัน คนที่2ก็คือกลุ่มทุนที่ไม่ค่อยจะแข่งขันกัน ก็กินกำไรเกินสมควรไม่ว่าจะเป็นค่าการกลั่นค่าการตลาดหรืออะไรก็ตามเนี่ยก็ทำให้คนไทยเนี่ยไม่เกิดประโยชน์เลยนะครับ มีแต่เสียประโยชน์ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเวียดนามซื้อน้ำมันจากเราไปขายได้ลิตรละ 23-24 บาทเนี่ยเบนซินดีเซลเนี่ยนะครับ ไทยขาย 30 กว่าเนี่ยแล้วบอกลดราคามา 1 บาทเนี่ยผมไม่ดีใจเลย และผมจะบอกว่าคุณต้องไปทำให้ใกล้เคียงกับเวียดนามที่สุดประเทศต่อมาที่ผมจะยกให้ดูคือประเทศที่เราขายน้ำมันไปให้เขาก็คือมาเลเซีย วันนี้มาเลเซียเนี่ยราคาน้ำมันอยู่ที่เบนซินนะอาจารย์
ครับ
20 บาท ขึ้นภาพให้ดูเลยนะครับ ดีเซล 24 บาท อันนี้เฉพาะตรงมาเลเซียที่เป็นเพนินซูล่านะที่อยู่ภาคใต้ของประเทศไทยเนี่ยมาเลเซียส่วนนี้ ถ้าเป็นมาเลเซียที่เกาะบอร์เนียวจะถูกกว่านี้ไปอีกมากเลย ต้องบอกว่าทำไมเขาทำถูกได้ เพราะเขาเอาเงินกำไรจากบรรษัทพลังงานแห่งชาติคือเปโตรนัสมาอุดหนุน ไม่ได้มีกองทุนน้ำมันที่เป็นภาระคนไทยแบบประเทศไทย นะครับ ก็เลยจะต้องบอกว่าถ้ามาเลเซียทำได้ 20 กว่าบาท เวียดนามทำได้ 20 กว่าบาท ผมถามอาจารย์ ไทยทำดีที่สุดแล้วหรือที่ 30 กว่าบาท แล้วไทยจะไปแข่งขันกับอาเซียนได้ยังไง เหมือนจริงๆขึ้นราคาแล้ว แต่เอากองทุนน้ำมันไปอุดหนุนให้เห็นว่าไม่ขึ้นราคา เป็นตัวที่ตบตาประชาชนบิดเบือนราคาที่สุดเลย
ครับ
เรามีกองทุนน้ำมันควรจะถูกกว่าถูกไหมอาจารย์ เพราะเรามีกองทุนช่วยแต่กลับแพงกว่า
อืม
เพราะอะไรรู้ไหมครับ พอน้ำมันถูกก็เก็บเงินเพิ่ม แล้วก็ไปอุดหนุนแก๊ส อุดหนุนแก๊สทำไม ก็ไปขึ้นราคาแก๊สไง แก๊สหุงต้ม ก๊าซหุงต้มจากอ่าวไทยราคาถูกอยู่แล้ว คุณก็ไปขึ้นราคาเป็นสมมุติว่านำเข้าจากซาอุดีอาระเบีย ก๊าซในเมืองไทย ขุดในเมืองไทย ต้นทุน 10 บาท คุณก็ไปสมมุติว่ามันมาจากซาอุ บริษัทก็กำไรกันอ้วนท้วนสมบูรณ์ ถามว่ามีใครแก้บ้างครับ อันนี้เป็นสิ่งที่อยากเห็นรัฐมนตรีกวดขันนะครับ ไปเรื่อยๆแบบนี้ไม่ได้อีก 4 เดือนเขาหมดอายุแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านต้องทำสิ่งที่มันเป็นประโยชน์จริงๆต่อพี่น้องประชาชน นอกจากนี้แล้วยังไปขอความร่วมมือ กับเอกชน
ครับ
ผมบอกไม่ต้องขอครับ เป็นรัฐมนตรีมีอำนาจอยู่แล้ว
ครับ
อาจารย์รู้ไหมเขาจะพูดแบบนี้เลยว่าไม่มีอำนาจสั่งการ
อ๋อเหรอ
ที่จะให้เอกชนลดราคา ผมถามสักคำกระทรวงพาณิชย์เนี่ยหมูไก่กุ้งอะไรทุกอย่างมีราคาควบคุมผักเผือกมีราคาควบคุมถูกไหมอาจารย์
อืม ครับ
แต่ทำไมน้ำมันไม่มีราคาควบคุม
ครับ
ทำไมสินค้าอื่นมีราคาควบคุมได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นวันนี้ราคาน้ำมันต้องมีราคาควบคุมแล้วท่านอรรถพลเป็นเอกชนนะครับมาจากบริษัทน้ำมันขนาดใหญ่
ครับ
นะครับท่านเข้าใจเรื่องกำไรของธุรกิจน้ำมันดีมากนะครับดีมากเลยล่ะผมใช้คำว่า
ครับ อ๋อ อ๋อ
เป็นคนหนึ่งที่เข้าใจโครงสร้างราคาน้ำมันดีแต่ทีนี้พอท่านมาใช้วิธีลดกองทุนน้ำมันเนี่ยผมผิดหวังที่สุดกับรัฐมนตรีท่านนี้ว่า
อืม อืม
ท่านรู้ดีที่สุดตั้งแต่ท่านอายุ 21 เนี่ยท่านก็อยู่บริษัทนี้และท่านก็ทำเรื่องนี้มาโดยตลอดอ่ะท่านแทบจะรู้ทุกรูขุมขนของโครงสร้างราคาน้ำมันอยู่แล้ว
อืม อืม อืม
ทำไมถึงจะทำไม่ได้ทำไม่ได้หรือไม่ได้ทำอันนี้ต้องคิดดีๆนะครับท่านทำได้มากกว่านี้ผมเชื่อแต่อยู่ที่ท่านจะทำหรือไม่ทำต่างหากและจริงๆจะให้ตื่นเต้นกว่านี้อีกนะอาจารย์อยากลด2
อืม ก็เงิน
บาท 3 บาทก็คือลดภาษีไปด้วยเลย
โอ
ภาษีที่เก็บสัมปทานมิตลดไปด้วยเลยก็จะเห็นเลยลด3
้ เออ
บาทตื่นเต้นกันทั้งประเทศถูกไหมเห็นราคาน้ำมัน 29 บาทกว่าแล้วพอ3
เออ
เดือนก็ขึ้นเต็มเหนียวเลยครับอันนี้เป็นเรื่องที่เห็นมาแล้วจากรัฐบาลที่แล้วการแก้โครงสร้างราคาน้ำมันต้องพึ่งอำนาจ2
ก็กลับ เออ
อำนาจถึง3 อำนาจด้วยกัน คนที่1ก็คือ รัฐมนตรีพลังงานอันนี้เรารู้อยู่แล้วคนที่สองคือนายกรัฐมนตรีนะครับเพราะเป็นประธานคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติถ้านายกมีนโยบายให้ปรับโครงสร้างราคาน้ำมันทางรัฐมนตรีก็ต้องทำถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นอยู่ที่นายกเอาด้วยไหมถ้านายกไม่เอาด้วยก็จะเป็นอย่างที่อาจารย์ธานีว่าก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีคนต่อมาก็คือกระทรวงการคลังก็ต้องพูดตรงๆนะโครงการประชานิยมอ่ะต้องไม่เน้นเพราะถ้าเน้นเมื่อไหร่ก็ต้องมาเก็บภาษีน้ำมันเพิ่มอยู่ดีถูกต้องไหมอาจารย์เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องกลับไปที่ว่าโครงการที่ไปแจกเงินทั้งหลายสุดท้ายก็ต้องมาเก็บเงินจากประชาชนอยู่ดีอันนี้พี่น้องประชาชนต้องเข้าใจดังนั้นรัฐมนตรีกระทรวงการคลังก็ต้องทำหน้าที่เหมือนกันและสุดท้ายรัฐมนตรีกระทรวงการคลังอย่าลืมนะครับคลังเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ในบริษัทพลังงานเพราะฉะนั้นคลังก็ต้องมีนโยบายว่าเฮ้ยที่ไปบริหารกันเนี่ยอย่าเอากำไรเยอะเกินไปทุกวันนี้กำไรเป็นแสนล้านกำไรเหลือ
ครับ ครับ
50,000 ล้านได้ไหมคนเขาจะได้หายใจกันได้บ้างอย่างเงี้ยรัฐบาลต้องกล้าหาญครับที่จะทำเพราะงั้นรัฐวิสาหกิจมีไว้เพื่อดูดเงินประชาชนหรืออันนี้ต้องตั้งคำถามใหม่เลยนะครับว่าทำเพื่อช่วยเหลือประชาชนไม่ใช่หรือต้องกลับมาที่ต้นทางว่าเรามีรัฐวิสาหกิจทั้งหลายเพื่อช่วยเหลือประเทศชาติและประชาชนคุณปล่อยให้ธุรกิจโกยกำไรกันได้ยังไงแล้วไม่พอนะรัฐบาลโกยซ้ำอีกเพราะแจกเงินเพื่อประชานิยมกันเยอะก็โกยกลับเข้ารัฐบาลอีกคนที่ซวยคือประชาชนต้องบอกพี่น้องประชาชนนะครับใครประชานิยมเยอะๆลดแลกแจกแถมเยอะๆมันไม่ใช่ของฟรีแต่สุดท้ายมันจะเป็นต้นทุนในชีวิตเราไม่ว่าไฟฟ้าไม่ว่าน้ำมันมันจะกลับมาแพงหมดเลยดังนั้นเรื่องพรรคการเมืองแจกเงินเนี่ยผมขอทีว่าต้องคิดดีๆครับแจกไปแล้วเขาจะเอาเงินจากไหนก็มาจากพี่น้องประชาชนนี้แหละนะครับต้องบอกอย่างนี้ก่อนวันนี้ราคาน้ำมันถูกมากนะครับอยู่ที่
อ๋อ อืม อืม อืม
50-60 เหรียญต่อบาร์เรลเราเคยเจอน้ำมัน 120 เหรียญต่อบาร์เรลมาแล้วราคาน้ำมันถูกมากๆนะครับ
ครับ
เรียกว่าต้นทุนเนี่ยแบบไม่กี่บาทต่อลิตรอ่ะแล้วเรายังทำราคาน้ำมัน30
ครับ
บาทได้นี่คือถือว่าเราสอบตกนายกรัฐมนตรีครับจริงๆต้องมีทีมงานเรื่องพลังงาน แล้วก็ตั้งตัวเทียบวัดไปเลยว่าถ้าราคาน้ำมันดิบเท่านี้ราคาน้ำมันหน้าปั๊มควรจะเท่านี้หรือไม่แพงไปกว่าเวียดนาม2
ครับ
บาทอะไรเงี้ยควรจะมีและถ้าเกิดรัฐมนตรีพลังงานทำไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนรัฐมนตรีพลังงานปลัดทำไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนปลัดกระทรวงก็ต้องว่ากันอย่างนี้ครับต้องบริหารกันแบบเข้มข้นแบบนี้เพราะฉะนั้นถ้าไทยยังไม่เปลี่ยนแปลงและเลิกพฤติกรรมที่เรียกว่าทำนโยบายลูบหน้าปะจมูกนะครับคือไม่แก้ปัญหาจริงจังสุดท้ายเราจะแพ้แล้วก็โทษเอกชนไม่ได้นะครับต้องโทษรัฐ ว่ารัฐสร้างภาระให้พี่น้องประชาชนและเอกชนไทยมากเกินไปโดยเฉพาะภาระเรื่องค่าใช้จ่ายพลังงานต้องเข้าใจว่าเมืองไทยเนี่ยเขามีสิ่งที่เรียกว่า state capture หรือ regulatory capture ก็คือกลุ่มทุนเข้าไปมีอิทธิพลต่อนโยบายอันนี้มันเป็นเรื่องทางทฤษฎีที่ชัดเจนที่สุดว่านโยบายอะไรเนี่ยรัฐก็ไปห่วงเอกชนอยู่เรื่อยนะครับว่าเขาจะไม่กำไรว่าเขาจะกำไรน้อยหรือว่าเขาจะขาดทุนเนี่ยซึ่งจริงๆมันไม่ใช่เรื่องของรัฐเลย
อืม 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 อืม
รัฐมีหน้าที่ทำให้เกิดการแข่งขันสูงที่สุด พี่น้องประชาชนก็จะได้สินค้าและบริการในราคาดีและสินค้าก็เป็นสินค้าที่มีคุณภาพ ดังนั้นวันนี้อาจารย์ตลาดพลังงานเนี่ยเป็นตลาดกึ่งผูกขาดไปแล้วนะครับ
อืม อืม
โดยรัฐนี่แหละจะโทษใครไม่ได้เลย รัฐเป็นคนที่ทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ ดังนั้นวันนี้รัฐเองก็ต้องแก้ไขครับ แต่รัฐที่จะแก้ไขเนี่ยมันเป็นรัฐในความฝัน ที่คนไทยไม่ควรหยุดฝันนะ เพราะไม่งั้นประเทศไทยจะเป็นที่โหล่ของอาเซียน
อืม อืม
จริงๆนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนต้องเรียกร้องครับ
อืม
เรียกร้องจากรัฐบาลนี้ยังไม่ได้ก็ไปเรียกร้องรัฐบาลต่อๆไปครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง DB ซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร